กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noob Summoner Cast นะครับ อันนี้ด่วนจริงๆนะฮะ แบบว่าผมอยู่ global นะ ตอนแรกเห็นชาวเอเชียนะครับ มาโพสต์ว่าไอ้เนี่ย patch อัปเดตใหม่แล้วได้เล่นโอ้โหอิจฉามากเลย แต่ตอนนี้ไม่อิจฉาแล้วฮะ ได้เล่นเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้พามาพามาเดินทัวร์แล้วกันนะฮะ เร็วๆนะฮะ ก็สำหรับหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยที่สังเกตได้นะครับ ก็จะมี Login Event ใหม่นะฮะ ก็คือมีของรางวัลด้วยนะ แล้วก็เห็นว่าอาจจะได้เสียทรัพย์กันด้วยนะ เพราะว่ามันมีแพ็กเกจนี้ขึ้นมานะฮะ แพ็กเกจสำหรับผู้พัฒนานะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าชื่อไทยเป็นชื่ออะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยก็ใครอยากเสียทรัพย์ก็ถึงเวลาแล้วนะ รางวัลมากมายตามเลเวลนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครถึงเลเวลห้าสิบก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า ก็พอเข้ามาแล้วก็นี่มีแพ็คใหม่สองอัน มี Daily Login ใหม่นะครับ แล้วก็มีเกาะมากขึ้น รู้สึกว่ามุมกล้องมันจะซูมได้ไกลขึ้นด้วยด้วยนะเนี่ย แต่ว่าก็โอ้โหกระตุกพอควรเลยนะครับ อ่า โอเค สิ่งที่ห้ามพลาดเลยนะครับ ก็นี่ Craft Building ใหม่นะฮะ มันจะมีอยู่ในตัวคล้ายๆกับเป็นไอเทมด้านซ้ายเนี่ยบอกว่ามี Craft Building ใหม่นะฮะ ระบบที่เข้ามาแล้วโอ้โห น่าจะมีอิทธิพลมากต่อการเล่นครั้งนี้คือการ craft นะครับ ก็มีอะไรบ้าง เราสามารถที่จะสร้าง craft building ได้ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น มาหน้าแล้วครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังเพิ่มเกาะได้ด้วยนะครับ นี่เพิ่มเกาะได้เป็นหกเกาะ เกาะละแสนหนึ่งตอนนี้นี่ผมไม่เหลือมานาอีกแล้วนะครับ <laughs> อ่า แล้วก็ทีนี้นี่ อ่า มาดูการ craft rune ได้นะครับ ก็ได้แต่ตั้งแต่ระดับเกรด rune สีขาวนะครับ ก็เป็น สามถึงห้า ดาว สีเขียวก็เป็น สี่ถึงหก ดาวเหมือนกัน แต่ว่าเขียวก็คงไม่ค่อยมีคนใช้หรอกเนาะ ยกเว้นแต่ในบางกรณีจริงๆนะครับ ก็สีฟ้าก็มีแต่ไม่มีสีส้มเนาะ แปลว่าสีส้มนี่ยังต้องฟาร์มด้วยวิธีการเดิมๆนะครับ Homunculus นะครับ อ่า ก็ตอนแรกที่ผมผมทำข้อมูลรั่วมานะฮะ เนี่ยของ Homunculus ผมก็เสียวไส้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ของจริงมาแล้วนะ อ่า ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางตัวเนาะ อ่า นี่ skill นะครับ เอาทั้งหมดแล้วกันเนาะ Flame Ray โจมตีศัตรูหนึ่งเป้านะครับ ก็ด้วย อ่าหนึ่งทำให้ติด continuous หนึ่ง turn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยว skill พวกนี้เดี๋ยวค่อย go through กันเต็มๆอีกทีหนึ่งแล้วแล้วกันนะครับ นี่มีสามธาตุครบเลยนะฮะ อ่า ก็กด skill preview ตรงขวาบนนี้นะฮะ building นะครับ อ่า เราสามารถ craft building ได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถสร้างอาคารบ้านเรือนได้นะครับ ก็เดี๋ยวขอแปลแต่ละอันแล้วกันเนาะ แต่ละ building ทำอะไรได้บ้าง อ่า surveillance เนี่ย อันนี้น่าจะแปลว่าสำรวจนะ ก็แบบเป็นป้อมสำรวจนะฮะ ก็มันสามารถที่จะ มันบอกว่าเป็นป้อมสูงที่คุณสามารถที่จะมองเห็นทุกอย่างได้จากด้านบนนะครับ แล้วก็ไอตัวคริสตัลสองแสงข้างบนเนี่ย มันจะช่วยให้คุณมองหา อ่ามองเห็นทุกการเคลื่อนไหว ไม่รู้เอามาทำอะไรนะ ตอนนี้วัตวัตถุดิบเนี่ยผมเข้าใจว่าจะต้องฟาร์มหาเอานะครับ อ่า Rainbow พาอ่า Rainbow Pond นะครับ อ๋อ The Mystery Pond Surrounded by Beautiful Tree นะครับ ก็เป็น pond ที่ถูกล้อมรอบด้วยต้นไม้ที่สวยงาม เอาไว้ทำอะไรไม่รู้แต่แต่ละ building เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ Firework Launch อ่า Fire Firework Launcher เนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าเห็นมันบอกว่ามันเอาไว้จุดพลุได้ด้วยนะฮะเอ่อ Fountain Garden โอ้มีเยอะเลยเนี่ย Command Post โอ้โห The building designed to help summoner command monster easily possess the building will enable summon summoner to show off their dignity โหแต่ละอาคารนี่มันต้องมีอะไรของมันแน่เลยอะดูเยอะแยะหมด งานนี้พูดได้คำเดียวว่า Summoner War กลายเป็นฟาร์มเกมฟาร์มอย่างแท้จริงแล้ว <laughs> ทำฟาร์มเก็บวัตถุดิบทุกอย่างนะครับ อ๋อมีมีแบบนี้เหมือนเหมือนของเอ่อเหมือนกับเป็นรูปปั้นของไอ้เจ้าตัว Monster Dungeon แต่ละตัวด้วยนะครับ Statue can be shaped ancient giant figure นะครับ Hologram อ๋อ มันจะมีไอ้รูปของไอ้เจ้าตัวยักษ์ที่โผล่ขึ้นมา มังกรก็มีนะครับ อ๋อ แล้วก็นี่มีมังกรคริสตัลด้วยอะไรเนี่ย Mystery เอ่อ Mystical Dragon Mystical อ๋อ Myth Myth Mythical ครับ อ่านอ่านผิด Made up from mana crystal อ๋อ มันสร้างจาก mana crystal อ่ะเนี่ย <laughs> It was the ability to produce a mana crystal but อืม เหมือนกับคล้ายๆกับไอ้นี่มั้ง น่าจะคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวโกเลมมามั้ง ที่มีเมื่ออันที่แล้วนะครับ อ๋อ มีแบบมีลานต่อสู้ด้วยอ่ะ โอ้ยสามารถ train monster ทำ make them stronger อย่าบอกนะว่าเหมือนกับไอ้น้ำพุที่เพิ่ม เอ็กซ์ พี เมื่อคราวก่อน Flying Boat โอ้มีเรือบินด้วยนะครับใครอยากบินก็โอกาสมาแล้วนะ <laughs> โอ้ยดูมัน Decorate ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ สามารถสร้างต้นมงต้นไม้ได้เหมือนเดิมเนาะ Special นะครับ ก็สามารถที่จะสร้างหีบต่างๆได้นะฮะ ก็ในแต่แต่ละอย่างเนี่ยเราสามารถสร้างได้ แล้วก็ข้างในนี้มี item info เฮ้ย อ๋อแบบมีวัตถุดิบเว้ย ไหนลอง craft ดูสักอันดิ ไอหีบเนี่ย ใช้เท่าไหร่ ยี่สิบ อ่ะครับ จริงจริงจริงกดเป็นเรื่อย <laughs> อะไรวะเนี่ย กดสักสิบอันเด้สอง โอ้ยกดไปเรื่อย เอาแล้วเว้ย ถึงเวลาฟาร์มแล้วเหลือเศษไว้สาม สกอร์ขาวสี่ เฮ้ย โอ้โห มีรู regen ด้วย ดีจัง เก็บไว้ก่อน ห้า อ๋อ เอ้ยเอ้ย ได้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 สกอร์น้ำ หก เจ็ด ไม่โลภเลยดู แปด ขาย เก้า mana crystal ล้วน สิบ โอ้ ได้ material มาเต็มเลย สิบเอ็ด เฮ้ย กดเพลินแล้วเนี่ย สิบสอง เฮ้ย ได้เศษ light dark ด้วยเว้ย สิบสาม เฮ้ย เอาละสายวัดดวงนี่สนุกแล้วเนี่ย สิบสี่ เฮ้ย ทำให้รู้สึกว่าไอ้เศษก้อนมัน ไอ้เศษก้อนธาตุเล็กนี่มีประโยชน์ในการเอามาทำอะไรได้มากขึ้นนะเนี่ย สิบห้า โลภแล้วเนี่ย <laughs> สิบหก เฮ้ย สนุกเพลินเกินไป สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า โอ้ย เฮ้ย สนุก กดไปเรื่อย <laughs> ยี่สิบ เฮ้ย สนุก ยี่สิบเอ็ด โอ้ย ออฟไม่สวยไม่เอา เฮ้ย โอเคอยู่นะ ยี่สิบสอง เอาลม ลมเล็กจะหมดแล้วนะฮะ ได้รูนใหม่มาด้วยเนาะ อ่ะ ขายไป อ๋อ มันอย่างนี้นี่เองเว้ย อ๋อ แล้วอันนี้ก็เป็นหีบพิเศษอีกอันนึงนะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง โห มีอภิมหาโคตรไอเทม ถ้าเกิดว่าเปิดได้อีนี่นี่เศร้าเลยเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย แล้วอันเนี้ย หีบ หีบธรรมดา อ๋อ มีเศษ scroll เล็ก scroll น้อยนะครับ ชุดของเอเลีย โอ้โห อี patch นี้นี่มันสนุกจริงๆเลยนะฮะ ยิ่งแบบใครมีเศษเศษเนี่ย น่าเอามาทำอย่างยิ่งเลยนะฮะ เฮ้ย โอเคนะ อ่า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เอ้ย ไม่ได้สิ ต้องพาไปลุยก่อนสิใช่ไหม ไหนไหนไหนดูซิ ไปลิฟต์กันดิ อ่า ลิฟต์ใหม่มาแล้วนะครับ ดูแลนบอกก็ทำหน้าน่ากลัวแล้วก็บอกว่า ยิ่งมากกว่านั้นแล้วก็ summoner ก็เริ่มจะมาช่วยเรามากขึ้นแล้วนะ มาจากรอบโลกเลย แต่ว่า อ่า เพราะฉะนั้นแล้วอย่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังไปนะ ดูแลนดูแลนมีเรื่องด่วนมา ลิคาน่าเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่า อ่า ผนึกเนี่ยมันจะมันจะถูกทำลายออกมานะ มันแตกออกอะ่ะ แล้วก็มีปีศาจพวกใหม่เนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้ว โอ้โห แย่แล้ว อะไรนะ ไม่นะ ตอนแรกฉันนึกว่าฉันจะปลอดภัยแล้วซะอีก ถูกต้องแล้ว แต่ว่านี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ ดูแลนบอกว่าอย่างนี้นะฮะ อ่า แล้วก็ไอ้ปีศาจพวกนี้มันมีท่าที่แบบเหมือนกับแยกๆกันออกไปนะครับ แล้วก็ uh, I believe that the beast have the combine with our world อ๋อก็คือว่าไอ้ปีศาจพวกนี้มันแบบมีธาตุตามตามที่มันอยู่ในโลกของเรานี่แหละนะครับ แล้วก็มันมันก็แบบมีความสามารถพิเศษตามนั้นไปด้วยนะครับ Is that why they were holding back อ่า even after the seal has broken นะครับ อ่า <coughs> ก็มันยังคงมาลุกลานเราอยู่นะครับ นั่นแปลว่ามันจะมีพลังมากขึ้นงั้นเหรอ ใจเย็นก่อนนะ เราต้อง อ่า เราจะต้องปกป้อง seal ชิ้นสุดท้ายไม่ว่าเหตุใดก็ตาม เฮ้ยไอ้ seal อันสุดท้ายมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย อ่า มาทุกคนต้องมาช่วยกันแล้วนะครับ Get informed with Council Summoner try to come up with the plan มา เดี๋ยวเรามาประชุมกันเนี่ยจัดการมันยังไง ดูเหมือนสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะเนี่ย อ่า เราต้องคิดแผนอย่างแยบยลมากๆนะครับจนกว่าถึงอ่าจนกว่าจะถึงตอนนั้นนะครับ เราสามารถที่จะหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้แบบเหมือนกับป้องกันไอ้เจ้าปีศาจเหล่านี้นะครับ เอาละเดี๋ยวทางฝั่งเดี๋ยวไอ้ตัวลิคาน่าเนี่ยบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันก็จะเตรียมการตรวจสอบ อ่า แล้วก็ เราจะต้องหาใครสักคนหนึ่งนะครับ ที่ จะต้องจัดการกับไอ้เจ้าพวกนี้แล้ว ขอบคุณดูแลบอกว่าขอบคุณมาก โชคฉันโชคดีจริงๆที่มีพวกเธออยู่ข้าง เอาละอย่าเพิ่งสิ้นหวังกันนะพูดครั้งที่สอง Don't get your hopes down <laughs> เอาเร็วเข้ามาทำมาทำสิ่งเราทำได้กันดีกว่าปังปังปังผมมาห้าธาตุเลยนะฮะ เอาละธาตุไหนดีครับ List Dun อ่า Rift Dungeon ตอนนี้ถูก unlock เรียบร้อย ของผมเนี่ยจะมีธาตุอะไรเยอะวะเนี่ย ลองดูซิ จัดตัวไหน Battle Drop Info อ๋อ นี่มันแบบ Material ล้วนๆเลย มี scroll ด้วยนะครับ มีอ่า Shape Shifting Stone ดู drop แต่ละตัวนะครับ โอ้โห Mythical Scroll Shape Shifting มีแต่ Material ทั้งนั้นเลยนะฮะ แบบนี้นี่เองนะครับ ธาตุแสง อ่า แล้วก็ อ๋อ แล้วมันนี่มันก็จะบอก skill ของแต่แต่ละตัวนะครับ อ๋อ น่าสนใจมากๆนะฮะ Monster Info No Ranking นะครับ อ่า ของเจ้าตัวธาตุไฟเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าส่วนใหญ่ของผมเนี่ยมันลงตรงไหนมันน่าจะ work นะฮะ Fire Sweep A Rift Beast consists of the power of fire. Chaos is summon multiple fire minion โอ้อันนี้มีมีลูกสมุนด้วยเว้ย Strategy info นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูของไอตัว Fire Beast ก่อนแล้วกัน Fire Sweep นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย Become Frenzy แปลงร่างเป็นร่างบ้าบอ ในขณะที่ถูกศัตรูโจมตีนะครับ Attack all enemy สอง time to stun them นะครับ Greatly increase the damage and chance of the stun enemy proportionate to the number of the times the beast become frenzy. The frenzy effect will reset after attack โห ขอลองมันสักทีดีไหมเนี่ย ไหนไหนไหนมีตัวอะไรบ้าง อ๋อ มี แปด ตัวนะครับ หน้าหลังเหมือนกันเนาะ แต่ว่าจะไม่เหมือนกับไอ้เจ้ามังกรสามหัว มังกรสามหัวมันจะเป็น เอ่อ มันจะเป็นหน้าห้า เอ้ย เออ มันจะเป็นหน้าสอง หน้าสองหลังสี่ เอ๊ะ หรือว่าเหมือนกันวะอ่ะ ลองดู ด้านหน้าก็เดี๋ยวเราก็เอาไอ้ตัวหน้าด้าน เอ้ย ตัวที่ น่าจะไปแทงกับชาวบ้านเขาได้เหมือนเดิมนะฮะ เอ่อ ปกติแล้วแถวหน้าผมเนี่ยจะเป็น เอาตัวอะไรไปดีนะ เอาที่แบบชนะธาตุมันดีกว่าเอ่อ บีชมองน้ำ เออแล้วก็ อ่ะเวลาขึ้นน้ำนะครับแล้วข้างหลัง ข้างหลัง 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 เอฟฟิต ดีเปล่าวะ แวมไฟ แวมไฟตายแน่เลย มันจะต้องแข็งแกร่งมากๆแน่ๆนะครับไอตัวนี้ เอ่อ อะไรอีกดีเนาะ อ่ะ มา พัดลมไหม พัดลม พัดลม แล้วอะไรอีกดี เอ่อ Frenzy State มีก่อแตกยัง อ่ะ มีก่อแตก มีก่อแตก มีเติมเลือด เอ๊ะ เหมาะไหมเนาะที่จะเอา เห็นมันบอกมันมี minion นะ ถ้ามันมีลูกสมุนนี่มันก็น่าสนใจว่า มันจะต้อง ลองแส้ไฟไหมเผื่อลดเกรดบอสได้ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ยังไม่เคยสู้กับมัน อ่ะ ถ้าไม่เคยสู้ก็ไม่รู้เว้ย อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นแล้ว อ่ะ เอามังกรน้ำไป อ่ะ แล้วก็ ใครเป็น leader ดี อ่ะ มังกรน้ำเป็น lead ไหม หรือว่าโอราเคิลดี เพราะว่าดูจากท่าทางแล้วเนี่ยมันน่าจะ เอา เอาวะ เลิกงานมโน อ่า ไปเลย ครั้งแรกนะครับ กับไอ้เจ้าตัว Fire Beast นี่นะฮะ มันบอกว่ามันมีลูกสมุนแล้วก็มี Frenzy State ด้วย อันนี้คือการต่อสู้แบบทดลองให้ดูนะ แบบโอ้โห มั่วซั่วมากๆนะฮะ เอาเฮ้ยมีตัวอะไรผุดมาจากหลุมแล้ว โอ้โห อลังการมาก แถมพ่นน้ำลายใส่เราอีกต่างหาก โอ้ยนี่ไง minion มันไอตูด อ๋อ แต่ว่าเราตี minion มันไม่ได้ปะเนี่ย เอาระเบิดตายเรียบเลย What the heck Ton of what อ่านไม่ทัน อ่ะอ่ะตีเข้าไป ตีเข้าไป เอื้อปล่อยกินปากรุนแรง เอามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกสมุนมันอยู่นะครับ อ่า ก็ เอ โอ อี ก็ยังใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างดีนะครับ สิบสี่ Fire Sweep เนี่ยเหรอ Fire Sweep โอ้ นี่ครั้งแรกนะเนี่ยแบบเออยังงงๆอยู่บ้างนะฮะ อ่าลูกสมุนมาแล้วนะฮะ อ้าว เอาล้มไปแล้ว อ่าทำ damage แอสนุกสนานก่อแตกไหมก่อแตกไหม เอ๊ะ แต่มันไม่มี buff อะไรเลยนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ อ่า buff แล้ว นี่แน่ยิง นี่แน่ นี่แน่ อ๋อ คือทำ damage ได้ระหว่างช่วงที่มัน เอ่อ เหมือนกับหมดสติอยู่นะ <laughs> อ๋อ คือต้องรอหมดหลอดก่อนว่างั้น อ่า Fire minion summon อ๋อโอเค เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดของมันอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่า ปล่อยกินปลามาอีกแล้ว แต่ว่าไม่อาจทำให้เราหยุดชะงักได้นะฮะ Fire minion summon พ่นออกมาแล้วก็เรียกลูกน้องออกมา นี่ อ๋อ แปลว่ามันอยู่ในปากมันใช่ไหมไอ้ Fire minion ไอ้ Fire minion มันเนี่ยแง้มๆเลยนะฮะสี่แสนสี่แล้วไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยนะ แต่ก็โอ๊ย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 ลูกสมุนมันเร็วมาก อ๋อแบบนี้เองเว้ย อ๋อ ต้องรีบจัดการ minion มันนี่เอง โอ้โห เล่นสปางตายเลยไอตูด ไปเลย อ๋อ ถ้าเกิดว่าแบบ โอ้ ถ้าแพ้ท่านี่แย่เลยเนี่ย โดน Fire minion กระทืบทีตายเรียบ โอ้ ต้องมี เอ โอ อี เยอะๆนะครับ เอาไว้เก็บ Fire minion มัน แล้วมันเหมือนกับว่า Fire minion มันแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะเนี่ย โอ้ย Fire minion อ๋อ มันสนุกอย่างนี้นี่เองนะเนี่ย <laughs> โอเค เข้าใจแล้ว เรียก Fire minion ออกมาเรื่อยๆนะครับ จึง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 อ่า Fire minion มาแล้ว ไม่นี่แช่แข็งไปซะ ไม่แน่ Fire minion เหรอ พูด พอแล้ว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 เออเลิกเป่าได้แล้วเจ็บ อ่าล้มไปซะนะครับ บัฟหน่อยเร็ว บัฟหน่อยเร็ว บัฟหน่อยซีเร็ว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 เออเอาให้มันล้มก่อนเร็วเออล้มมานั่นแหละอ๋อพอล้มเสร็จแล้วนะครับไฟ minion ก็จะหมดละนะฮะ ระหว่างมันล้มนี่ก็เป็นเวลาดีนะฮะช่วงเวลาเก็บเกี่ยวนั่นเองไปเลยปึ้ง เอ๊ะแต่ว่าจริงๆมัน ไม่ auto ก็ได้นี่ <laughs> เพิ่งรู้ auto มาตั้งนานอ๋อมันติดก่อแตกก็ได้เว้ยเอาย้ำเข้าไป นี่แน่แล้วมันก็กลับมาแล้วอ๋อแบบนี้นี่เองเว้ย เราก็กด auto ซะนาน แย่เลยนะฮะแต่ว่า ดูท่าของบีสมังนี่ท่าโล่เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะแบบมัน พอมัน summon ไฟ minion ออกมาแล้วเนี่ยเนี่ยพอมันออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องแบบระวังนิดนึงนะฮะ เนี่ย เอ โอ อี ไปก่อนเลยปัง โหมันแข็งแกร่งขึ้นจริงๆนะเนี่ยหนึ่งสองสาม ไปเลย เอ โอ อี อ๋อใครมีโล่อมตะก็ดีดีวะเนี่ยใช่ไหม อ๋อปังแบบนี้นี่เองเอาแล้ว เฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะ กดมือก็ได้รอเป็นช่วงไป อ๋อแบบนี้แบบนี้เข้าใจละเข้าใจละเริ่มพอจะเล่นเป็นมากขึ้นแล้วฮะสำหรับ patch ใหม่นะ เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนมันห่างจากเรามากขึ้นมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าวะกับการที่มันอยู่ห่างจากเรามากขึ้นนี่ โพ เฮ้ยไฟ minion ไม่มี เอ โอ อี แย่แล้ว แย่แล้วไม่มี เอ โอ อี หยุดก่อนได้ไหมใจเย็นพี่น้อง ปึ้ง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  นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะขอสักหนึ่งล้านได้ป่ะเนี่ย damage นึงเนี่ย หนึ่งสองสาม ขอล้านหนึ่งพอ อ๋อคือถ้าตัวไม่ครบแล้วเจอไฟซัมไอเจอไฟ minion เข้าไปก็จบแล้วเนี่ย อ๋อ เอ โอ อี เยอะเป็นเรื่องดีนะครับอันนี้ เอาน้ำไปสงกรานต์นี่แน่ ปองปองปังปองปังปองปัง เฮ้ย ไม่ถึงล้านแน่เลย โอ้โอ้โอ้ตายเรียบเอื้อ คือฟีความหวังสุดท้ายของเรานะครับ หนึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหเต็มที่ไปเลยจ้า ตูมบายบาย ได้แค่ B เองนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ อ่า patch ใหม่แอเรียบอกเอ๊ะ บอกว่า ว้าว นี่มันแบบเจ๋งมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ เออ ที่จะต้องแบบจัดการกับปีศาจพวกนี้แน่นอนครับ ไม่ง่ายเลย <laughs> ใช่แต่ว่าแกยังรอดอยู่ใช่ไหมล่ะ <laughs> จากการโจมตีทั้งหมด ฉันรู้สึกประทับใจชะมัด เออ <laughs> จะมาขอบคุณอะไรเนี่ยดูแลฮะ โอ้ย อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็พาทัวร์เร็วๆนะสำหรับ แพชใหม่นะฮะ อ่า สิ่งที่สนุกสนานมากก็คือการเสี่ยงดวงในการ craft อะเนาะ อ่า ลองดูกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ